สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังไดกันเนาะค่ะอยู่ดีสำบายกันบ่ นิกก็สำบายดีเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็สิขอกราบขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้ นิกมีข่าวดีมาบอก เอฟ ซี สุคนเด้อค่ะ ดีใจนำนิกแน่ ดีใจนำนิกแน่ เรามาถึงครึ่งทางแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี จ๋า เรามาถึงครึ่งทางแล้วเราเห็นถ้วยแล้วนะคะ ถ้วยรางวัล แต่ นิกบ่ทันได้กล้าจับดอกค่ะพี่น้องมือข้างหนึ่งกับบ่ทันได้กล้าจับ เฮาต้องมาสู้นำกันเด้อค่ะพี่น้องสู้ด้วยกันเดินไปด้วยกันเด้อค่ะ เอฟ ซี จ๋า เดินไปให้กำลังใจนิกต่อไปเพื่อเราจะได้ไปจับถ้วยรางวัลด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ถนนทางเดินยังอีกไกลเนาะค่ะกะแจ็คสิเจออุปสรรคอย่างแน่ต่อไปนี่ก็ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องเพื่อนเพื่อนสุขุสุขคนแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตาติดตามนิกมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ นิกขอกราบขอบพระคุณไว้หลายๆนะตรงนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ แล้วก็ดีใจที่พี่น้อง สู้ขู่สุคนให้ความเมตตาสงสาร ติดตามชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ จ้า เราก็มาคุยกันต่อ ทักทายกันต่อที่เก่าเวลาเดิมเนาะค่ะเนาะ เสียงนิกเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ จะมีไซนัสลงมาอีกแล้วก็ ดูได้เลยค่ะ แล้วเสียงกะสีบ่บ่แจ้ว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 นะนิกว่านะ กะ มาต่อกันค่ะพี่น้อง นิกก็มีอะไรมาเล่าให้พี่น้องฟังคือเก่านั่นแหละค่ะเพื่อ เราจะได้ทำความรู้จักทำความเข้าใจกันต่อไปเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะ นิกขอกราบขออภัยขอกราบออกตัวไว้ก่อนนะคะ นิกไม่ได้ไปก้าวล่วงไม่ได้ตีรวม กับเมื่อเมียฝรั่งทั้งประเทศทั้งโลกนะคะ สิ่งที่นิกเอามาคุยเอามาเล่าเป็นประสบการณ์ของนิกแล้วก็ความเข้าใจของนิกนะคะ ในกรณีเมียฝรั่งด้วยกันนิกจะไม่ขอไปก้าวล่วงนะคะ เพราะว่าในแต่ละคนในแต่ละกรณีในแต่ละชีวิถีชีวิตในต่างแดนนี่มันจะไม่เหมือนกัน นิกขอเคลียร์ขอขออภัยขอพูดไว้ตรงนี้นะคะ กะ เรามาฟังกันต่อค่ะพี่น้องก็ หลังจากที่นิกเว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะว่าเออฝรั่งเวลาเพิ่นอยู่นี่ฝรั่งเพิ่นอยู่จังใดเฮ็ดงานอยู่กินจังใดเนาะ ต่อไปค่ะพี่น้องต่อไปเฮาก็มาเว้าเรื่องเฮียนเรื่อง อ่าอย่างบ้านเฮาอ่าผู้ใดมีเงินก็ไปสร้างไปเฮ็ดส่วนมากคือจังหมู่บ้านเฮาเฮาบ่ได้มีหนี้มีสินผ่อนบ้านแน่แม่นบ่อ่าคือจังหมู่บ้านนิกนี่ผู้ใดมีเงินเพิ่นก็ไปเฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีไปยืมมามั่งแล้วก็มาทำก็จะไม่แตกต่างกับที่นี่อ่า อ่าบางคนก็ไปดาว บ่แม่นว่าเป็นฝรั่งเฮาเห็นเพิ่นเป็นฝรั่งว่าเพิ่นรวยแล้วเพิ่นสิอยู่บ้านบ่ได้ผ่อนเด้พี่น้อง ตามที่นิกเข้าใจนะคะตามที่นิกเข้าใจ ส่วนมากยังยังยังผ่อนอยู่ทั้งนั้นค่ะพี่น้องยังผ่อน แต่ก็อาจสิมีเขาเจ้าจ่ายสดไปแล้วก็มีเนาะ แล้ว เป็นหยังนิกคือเอาเรื่องนี้มาเว้าวะติ เพราะนิกอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนก่อนที่จะมาอยู่ต่างประเทศก็ได้รับรู้ไว้ว่าเออถึงแฟนเฮาสิมีบ้านให้เฮาอยู่ หรือว่าที่พักอาศัยไว้แล้วนั่นน่ะ แฟนเฮาก็อาจจะต้องทำงานเฮามาเฮาก็ต้องทำงานเพราะอะไรคะเพราะว่าแฟนเฮาเขาก็ต้องมีภาระหลายพี่น้องหนึ่งเขาก็ต้องยังผ่อนบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าหยังคือนิกได้เว้าหลายๆคลิปก่อนๆเนาะค่ะเนาะว่าค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็เยอะเหมือนกัน นิกเองก็อยากให้พี่น้อง สาวๆมาทำความเข้าใจ แล้วมันสิมีอ่าตามที่ได้ยินมานะคะพี่น้อง อ่าตามที่ได้ยินมาในประสบการณ์ของนิกอ่ะ อุ้ยอยู่บ้านหลังน้อยๆหนึ่งอุ้ยอยู่บ้านหลังบักใหญ่หนึ่งอุ้ยอยู่แฟตอุ้ยอยู่นั่นอยู่นี่อ่ะมาฟังกันตรงนี้ค่ะพี่น้องมาฟังกันตรงนี้ บางทีนะคะบางที่อ่าถึงเขาสิอยู่บ้านหลังน้อยๆแต่ ถ้าเป็น area ที่ดีเขตพื้นที่ที่ดีดีนะ ราคาสูงลิบลิ่วเลยเด้อพี่น้องราคาสูงลิบลิ่ว แต่บางเมืองเดียวกันนี่ค่ะเมืองเดียวกันเนี่ยแต่มันอยู่แบบว่าคือจังซอยนั่นซอยนี่ทางนั่นทางนี่ ราคาบ้านจะไม่เหมือนกันเด้อค่ะพี่น้องราคาบ้านจะไม่เหมือนกันอ่าแล้วแต่แล้วแต่ว่า ฟังนั่นฟังนี่เนาะคงจะเป็นเหมือนในกรุงเทพหรือว่า เมืองไทยมันก็ต้องมีเนาะค่ะเขตนี่ที่ดินแพงบ้านแพง ตึกแพง โอ้ยขอโทษพี่น้อง เนาะอันนี้แหละค่ะแต่ว่า อยู่บ้านเฮาเฮาก็ได้ฮู้ได้แม่นบ่ล่ะพี่น้องว่าเอออันนั้นอันนี้เฮาก็ยังไปไปอิหยังก็ไป search หาความรู้ได้ว่าเออมีการอิหยังก็ประเมินราคาแม่นบ่ อยู่นี่ก็มีคือกันค่ะอยู่นี่เราก็ประเมินราคาได้เหมือนกันว่าเออเคสนี่เป็นจังได เพราะว่า ก่อนที่คนที่นี่เขาจะซื้อบ้านเนาะค่ะ ก่อนที่คนที่อยู่นี่เขาสิซื้อบ้าน เขาก็มีเอเจนต์อ่าก็มีบริษัทซื้อขายบ้านคือบ้านเฮาคือกัน แต่เขาจะ search ดูก่อนเขาสิหาข้อมูลข้อมูลเกินเนาะค่ะว่า มันก็สิมีมีมาบอกได้พี่น้องว่าเกรด A เกรด B เกรด C เนาะแล้วในในแต่ละเขตของของของแต่ละเขตนี่มันสิมีบอกว่า เขตนี้คนทำงาน คนมีงานอยู่หรือว่าคนอ่ากินเงินสงเคราะห์อยู่หรือว่าเป็นเงินเป็นคนตกงานอยู่ มันจะแบบว่ามีอ่าอีหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้นภาษาไทยน่ะนี่ก็อืมเนาะอ่าประเมินผลเออมันจะมีประเมินประเมินผลของผู้อยู่อาศัยแต่ละเขตแต่ละเขต แล้วเวลาจังเฮาสิซื้อบ้านอหย่างจั่งซี้เราสามารถไปในแอปนี้ได้นะคะ ในจังจังในจังในประเทศนิกหรือว่าจังแถวนิกอยู่เนี่ย เราสามารถไปไป search ดูก่อน นิกมารู้ข้อมูลนี่ตอนใดวะติพี่น้อง จังได้เอามานั่งเว้าให้พี่น้องฟัง นิกมารู้ข้อมูลตตอนนี้ หลังจากที่ทนายทำเรื่องเปลี่ยนชื่อบ้านจากสามีมาเป็นชื่อนิกก็คือมอบเปลี่ยนเป็นเจ้าบ้าน เต็มเต็มร้อยคือนี่แหละนิกก็เลยรู้เพราะว่าทนายเขาบอกว่า เออ เขตบ้านนิกนี่เป็นจังซี่จังซี่จังซี่ อ่า นิกไม่ได้เอามาอวดอ้างหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ นิกเอามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ บัดที่นี่พอ search เข้าไปนี่มันสิมีบอกเลยค่ะว่าซื้อคันสมมติว่าจังนิกสิไปซื้อบ้านอยู่หม่องหันหม่องนี้มันสิมีบอกว่าอ่าความเสียหายอ่าเสี่ยงบ่กับน้ำท่วมบ้านเฮ็ดมาจักปีอีหยังมีบอกเบิดพี่น้องแล้วเขตนั่นเขตที่เจ้าไปอยู่บาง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 เทื่อน่ะ ถ้าเราไม่ไปดูตรงนี้ก่อนเฮามีแต่ว่าโอ้มักมักมักไปซื้อเลยนี่ข้างบ้านอาจจะเสียงดังหรือว่าปัญหามันจะตามมา แต่ถ้าเราไปดูตรงนี้ก่อนนะเฮาสิได้รู้ได้พี่น้องว่าเออ เขตที่เฮาไปอยู่นี่เออมันเป็นจังใดจังใดอันนี้คือความรู้ทั่วไปเนาะค่ะเนาะจังนิกนี่อยู่ไสก็ได้ดอกนิกบ่ได้ยากบ่ได้ยุ่งอีหยังมันแล้วแต่เฮาดอกเฮาอยู่ไสเฮาบ่อยากไปมีเรื่องมีเล่าวกับเขาเฮาก็แล้วไปเนาะมันง่ายๆสำหรับนิกเนี่ยง่ายทุกง่ายทุกเรื่อง แต่ก็เอามาเว้าให้ฟังเพื่อได้เป็นความรู้เนาะค่ะเนาะนี่ก็ผ่านมาเรื่องหนึ่งเนาะค่ะบัดที่นี่อ่าแล้วหลังจากที่เขามีบ้านแล้วนี่เนาะมีบ้านมีแฟลตมีหยังก็สร้างล่ะพี่น้อง บางคนบ้านมันก็จะมีแบบว่าอยู่บ้านหลวงเด้อค่ะพี่น้องอยู่บ้านหลวงแปลว่าอหยังก็คืออยู่บ้าน สถานที่สงเคราะห์หรือว่า หลวงหลวงซอยเหลือ ให้อยู่ อ่าบางคนก็จะ อยู่ก็คือแบบว่าเขาจ่ายหลวงจ่ายซอยครึ่งหนึ่งเจ้าของจ่ายครึ่งหนึ่งสมมุติว่าค่าเช่า ค่าเช่าพันพันบาทเฮาจ่าย ห้าร้อย หลวงจ่ายให้ห้าร้อย บางคน ฝรั่งที่นี่นะคะ เขาหลวงจ่ายให้หมดก็มีพี่น้อง ก็มีคือกันบางคน อ่า เอ่อสิเว้าจั่งใดล่ะบัดสิว่านิกรู้ดีเนาะก็คือนี่คือที่นิกได้ได้รู้มาเนาะ ไม่ใช่ว่าเขามีบ้านแล้วเขาต้องได้ผ่อนทุกคนบางฝรั่งบางคนเด้อพี่น้อง เขาเจ้ายังบ่ที่บ่ทันมีบ้านเป็นของเจ้าของเองก็มีเช่าอยู่ค่ะพี่น้องเช่ามีไปฝรั่งอยู่บ้านเช่าก็มี ฝรั่งที่เป็นสัญชาติเป็นคนอยู่นี่อีหลีเอาหลอนี่ล่ะก็มีคือกันนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นวิถีชีวิต ไม่ได้แตกต่างกับคนที่บ้านเราคนอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็มีเรือนมีไร่มีนาผู้บ่มีก็มี ผู้บ้านยังเช่าเขาต้องซื้อ เหมือนกันค่ะพี่น้องเหมือนกัน อยู่แต่ว่าเฮาสาวๆบ้านเฮาผู้ใดสิมาดวงดีผู้ใดสิมาถืกว่าแฟนจั่งใดเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นิกก็สิขอยืนยันคำเว้าคำคำเดิมนะคะ ยังไงแล้วถ้าเรามาเราขยันขันแข็งเราทำงานเราประหยัดอดออมรู้ว่า ควรกินควรใช้ยังไงเราไม่ลำบากแน่นอนค่ะพี่น้องไม่ลำบาก เนาะค่ะแม่นสิอยู่บ้าน อยู่บ้านหลังใหญ่โตถ้าเราไม่มีความสุขมันก็แค่นั้นเนาะ นี่ก็เลยเอาเอา เอาเอาข้อนี้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับบ้านซอง ที่แบบว่าเพราะว่า อันนี้เรื่องจริงนะนิกว่านะเพราะว่าขันคนบ้านเฮาก็ว่ามีแฟนฝรั่งนี่เขาเจ้าสิเข้าใจว่ารวยเบิดเด้ อู้ยได้แฟนฝรั่งรวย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 คำว่าแฟนได้แฟนฝรั่งต้องรวยรวยรวย อ่าแต่ถ้าใครมาได้อยู่มาได้เห็นมาได้สัมผัสจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนไทยเราเฮาก็ต้องทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ อย่างนักธุรกิจบ้านเฮาเพิ่นก็ยังต้องทำงานนั่งโต๊ะแต่ว่าก็อาจจะบ่ได้ลำบากอาจสิบ่ได้คือกรรมกรแต่ฝรั่งที่นี่คนยังทำงานก่อสร้างทำงาน อ่า หนักๆผู้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมันตื่นขึ้นมันก็ขับรถแทรกเตอร์ออกไปไถไร่ทวนทวนพี่น้อง ผู้เพิ่นมีฟาร์มเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงงัว เพิ่นก็ตื่นขึ้นมันก็ต้อนแพะต้อนแกะออกไปให้อาหารแพะอาหารแกะ ไม่ได้แตกต่างกับบ้านเราเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสาวๆเอ้ย กะคิดเอาคบเอา อ่าอีหยังก็เพิ่นว่าหา หาเอ่อ คิดเอาคบเอาคบแล้วก็หาเบิ่งหาลู่ทางเบิ่งว่าเออ เพิ่นเฮ็ดอีหยังจั่งใดเนาะค่ะเนาะโอ้ยเว้ากับพี่น้องไปจังซี่นั่นแล้ววันนี้ลืมปิดกระดุมก็ว่าอยู่ว่าข้อเสียเป็นหยังก็เป็นกว้างกว้าง โอ้ยเนาะเออมันคือจักหน่อยบัดที่เดียวมันหันละเพีย <laughs> อยากอายได้บัดที่ดีพี่น้องเอ้ยย่านเด้อบ่ได้เว้าย่านเด้อบ่ได้เว้า <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ นั่นแหละจ้ากะ ผู้ใดอยากรู้เรื่องกัน ประเทศนอกอีกก็คนฝรั่งเขาเจ้าอยู่จังใดกินจังใดกะ เขามาติดตามนิกเนี่ยเด้อผู้ใดมากะดังเศร้ากินน้ำกินทาฟังนิกเว้าต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าสิมาเว้าเรื่องอีหยังซุมฟังอีกเว้าไปแล้วก็อดจากหัวเจ้าของบ่ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะอย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจนิกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ